โอ้ยมันหมดแล้วอ่ะใจขอโทษอะไรเยอะแยะ
ถอด ถอด
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา ทำ challenge กันค่ะก็คือ คำต้องห้าม
คำห้ามต้อง
อ๋อเราไปคำห้ามต้องถ้าผิด ถอด
หน้าดูอยากถอดมากเลยมันไป ต้องการอะไรมาจากไหนเนี่ยของมันขาดแล้วช่วงเนี้ย
ไม่เราจะเล่นคำห้ามต้องนะคะ ถ้าสมมติว่าทัชชี่นะคะ ตอบคำที่อยู่บนหัวของตัวเองแล้วก็ <laughs> ทัชจะต้อง ถอดหนึ่งชิ้นออกมาเลย และนี่ก็คือกติกา เดี๋ยวเขาไว้อยู่
เกมคำห้ามต้องกติกาก็คือ 1. ทั้งสองคนจะมีคำอยู่บนหน้าผากของตัวเอง อีกฝั่งจะต้องทำให้ฝั่งตรงข้ามพูดคำบนหน้าผากออกมา หากใครหลุดพูดจะต้องถูกถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น 2. ระหว่างเกมจะมีเวลาเล่นแต่ละรอบเพียงแค่ 3 นาที หากหมดเวลาให้ผู้เล่นที่เหลือตอบคำที่อยู่บนหน้าผากของตัวเอง หากตอบผิดจะต้องถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกด้วยเช่นกัน
มีเวลาให้ผู้เล่น3 นาทีในการไปใส่เสื้อผ้าให้ได้มากที่สุด 3 2 1 เริ่ม
ไปแล้ว อย่าทำแบบนี้ อย่าหลอกดิอย่าโกงดิ
อย่า อะไรเนี่ยเชี่ย
หมดเวลา
ทำไมมาสภาพนั้นนะพี่
บอกเลยว่าชนะแน่นอน จะตายแล้ว
โคตรอึดอัดเลย
เกินไปไหม
อะไรของมึงเนี่ย
ฉันจะไม่ยอมถอดจนเหลือสุดท้ายแน่นอน
ยังไม่มีทางได้เห็นฉันใส่แค่กางเกงในตัวเดียวหรอก
และนี่ก็คือคำห้ามต้องของแต่ละคน หันมองหน้ากันได้เลยค่ะ
ทัด
เฮ้ยไม่พูดแล้วเลย
อ้าว ถอดเลยถอดเลย ถอดไปแล้วหนึ่งชิ้น ไม่คำว่าทัด
แฟนคนแรกของฉันชื่ออะไร
ชื่อน้องเนย
เอาดีๆ
น้องเนยไม่พูดหรอกรู้ละรู้แล้วว่าคำว่าอะไรช่องแกชื่อช่องว่าอะไร
อ้าวใครจะไปพูด
เอาต้องตอบดิ
อ้าว OCHYMYDOM
แล้วช่องฉันนะ
ทำไมฉันต้องตอบแหละ
เอาดูดิไม่ตอบเราจะเล่นยังไงอะ
ชื่อช่องท้าชื่อช่องท้าเหรอ
ไงอะ คำว่าช่อง
ทัดเขากับทัดต่างกันยังไงบ้าง
ฉันดีแกไม่ดีชอบไปวาย
ปกติในชีวิตประจำวันแกเรียกฉันว่าอะไร
แหนม
เฮ้ยไม่ใช่แกไม่เคยเรียกฉันอย่างนั้น
ปกติแกทำงานที่ไหน
บนโลก
ไม่อันเนี้ยเรียกว่าอะไร
บนโลก
ไม่ สถานที่ที่แกทำงานตรงเนี้ย
พรม
หลังนี้เป็นอะไรเป็นอะไรของแกเป็นอะไรของแก
สินทรัพย์ ทัด
กูไม่พูดชื่อมึงใครไหมกูจะไม่พูดชื่อมึง
ตอนแรกอะฉันมีชื่อแรกว่าอะไร
อีแหนม
ไม่ใช่ชื่อแรกเลยอะชื่อแรกชื่อเล่นแรกของฉันอะ
แหนม
ที่แบบแม่จะตั้งให้ฉันตั้งแต่แรกแต่ว่าป๊าบอกว่า
บนหัวฉันคือคำว่าน้ำหนึ่ง กระจอกเอาบนหัวแก
สตู
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงวะ
โอ้ยนี่ต้องเป็นสตูแน่เลย
เอาไม่เป็นบ้านเลยเหรอ
สตูไง พัด เวลาแกมีแฟนอะที่แกรักมากๆแกจะเรียกเขาว่าอะไร
เมีย
คนแย่ แฟนที่แกรักเขามากๆแกจะเรียกเขาว่าอะไรบ้าง
เมียเมียจ๋าเมียน้อยเมียหลวงเมียใหญ่
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์พรุ่งนี้จะเป็นวันอะไร
อาทิตย์
พรุ่งนี้งั้นถ้าเกิดวันนี้เป็นวันอังคาร พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
พุธ
เออใช่ แล้วสมมติเป็นวันพุธเมื่อวานคือวันอะไร
อ๋อ รู้แล้ว
วันนี้วันพุธเมื่อวานคือวันอะไร
ฉันไม่รู้ฉันจำวันไม่ได้
อ่ะ 7 วันอะมีวันอะไรบ้าง
อาทิตย์ จันทร์จันทร์จันทร์
วันจันทร์วันจันทร์
โอ้ยเขาโดนเยอะจัง
ว้าว แต่มันกระจอกจริงคิดว่าตัวเองฉลาดสินะ
เวลาคนเราเป็นแฟนกันอะ
ยังไม่จบเรื่องเป็นแฟนกัน
แกชอบเรียกฉันว่าอะไร
เอ้ามันหัวแก
ไม่ใช่เข้าใจก็ไปเองความหัวแกคืออะไร
ที่รัก
เฮ้ยแอบเห็นตรงไหนปะเนี่ย
ถ้าแกถามว่าปกติคนทั่วไปกับเป็นแฟนกันฉันเรียกว่าอะไรนิทานหรือนิยายต่างๆไม่ใช่คำว่าที่รักมันหัวแกเรียกว่าอะไร
ฉันจะรู้ได้ไงไม่มีคำถามเลย
อ้าวจะไปไหนกันไม่คำนวณเวลาเอง
อ่ะ มั่วเหรอไม่ใบหน่อยแล้ว
เออ ปกติแกชอบกินอะไร
เดฟุกุ
สองชิ้นแล้วนี่
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
เขาตอบผิดเหรอ
ตอบผิดด้วย
อ้าวสองชิ้นถอด
มันจะหมดแล้วอ่ะเขาจะต้องถอดไปถึงไหนอะ
โอ้โห ถุงเท้า สองชั้นเหรอ หันมา
ประเทศที่แกชอบมากที่สุด5ประเทศ
ประเทศไทยลาวอินโดไชน่านิวซีแลนด์
พัด
อะไร
แกสะกดทำไมเขาจะให้ฟังก่อนว่าเขากับทัศนะคะทุกคนเรามีความฝันค่ะก็คือเราอยากไปเรียนต่างประเทศด้วยกัน
ไม่ได้ฝันกับเมืองเลยผมไม่ได้อยากเรียนต่างประเทศพ่อกูบังคับให้กูไป
นั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยทำให้เรานะคะได้ไปเรียนอยู่ที่ UK ค่ะทุกคนซึ่งประเทศนั้นทัศเป็นคนเลือกปะ ทำไมทัศถึงอยากไปเรียน UK แล้วตอนนั้นอะ
พ่อบังคับให้กูไป
ไม่แล้วทำไมแกถึงเลือก UK อะ
พ่อบังคับให้กูไป
ทัศดีแกพ่อเขาให้แกไปตั้งหลายที่ทำไมแกถึงเลือก UK
ใช่ก็พ่อส่งพี่ไปก่อน
อ่ะ
พ่อเลยให้ไป UK เหมือนกัน
อ๋อ
รู้แล้วมาดูหัวกูดิกูรู้แล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
แกจบที่ไหนมา
UK
มันคือประเทศอะไร
UK
มันคือประเทศชื่ออะไร
UK ไม่พูดคำนั้นหรอก ฮะ
เขาหลอกคนไม่เก่งอ่ะ
ไปปิดคลิป
ไม่
ไม่งั้นบอกให้ปิดก่อน
แล้วทำไมเราถึง
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปปิดคลิปเลย
ปิดที่ทำไม ไม่ปิด
แล้วเปิดปะ อันเนี้ย ลอนดอน โอ้โห มึงติดที่เล่นกูเนี่ยหัวแกล่ะ
เปิด
กดไลค์
ทำไมอ่ะ
ทุกคนจะได้เห็นอาจุม่ายิ่งกว่าคำว่าเซ็กซี่นะทุกคนขนาดช่องก็ไปถึง5 ล้าน subscribe จะได้เห็นอาจุม่าแก้ผ้าแล้ว โอ้โห ไม่มีอีกชั้น ไหนแกลองเปิดคลิปให้ดูหน่อย
พัดวันนี้วันที่เท่าไหร่
ฉันไม่รู้
แกต้องรู้ วันนี้วันอะไรเอาวันนี้วันอะไร
7
วันนี้วันที่7แล้วพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
8
วันนี้สีอะไร
เขียวเปิดคลิปให้ฟังหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
คลิปช่องแกนี่
ผม
ไม่ช่องแกนี่
โอปาเลชี
ทำไมถึงตัดสินใจทำจมูก
เพราะว่าทะลุ
ไม่อธิบายคนดูฟังเลยเวลาเป็นเหตุการณ์นี่ก่อนหน้านั้นจะทำอะไรมา
จมูกจะทะลุ
อธิบายดิ
ตอนแรกจมูกจะทะลุทุกคน
ทุกคนนะทอนโอ้ยเชี่ย โอเค
วันนี้วันอะไร
7
เดือนนี้เดือนอะไร
กุมภา
วันนี้แกทำอะไรบ้างไหนลองเล่าดิ
วันนี้เหรอวันนี้เหรอวันนี้เหรอ
โอ้โห เดิน
เออดีเขาจะได้ถอดบ้าง ร้อนชิบหายกูอยากถอดมากเลยกางเกงอันเนี้ย
ทำไมไม่ถอดนี้ก่อนอ่ะ
เออเนาะมาอันต่อมา ทุกวันเนี้ย
ทำไมแกเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยว ทุกวันเนี้ย
ทุกคนเชื่อป่าวว่าทัชชี่นะคะ ทุกคนชอบแคะตูดแล้วก็มาดมทุกวันเลย ไม่เป็นไร โอเคเขาจะฮืออย่างนี้บ้างนะ
เออทำไม
ทำไม
ทำไม ก็กูยอมรับไง
ชอบแคะตูดมาดมจริงปะ
ใช่ใช่
แต่เขาไม่
แต่กูใช่ไง กูใช่
ทุกคนเลยนะคะชอบแบบว่ากางเกงในอาทิตย์ละครั้งแล้วใส่ซ้ำ
มึงใช่แต่ที่พูดมามึงหมดเลย มึงหมดเลยมึงหมดเลยอะไรวะ
เขาว่ามึง
เขาว่าไม่ไง
โอ้ทัศแก ฉันเริ่มไฟติดแล้วนะคะทุกคนเขาเริ่มแบบมี skill
คำต่อมา มึงเลิกถามไปละกูถามว่าทุกวันเนี้ยแกถ่าย YouTube อะมันไม่ใช่การทำงานใช่ไหมรู้สึกสนุกกับการถ่ายรู้สึกแบบไม่ได้ทำงานปะ
รู้สึกว่า สนุกอยู่
เป็นความสนุกแบบไหน
สนุกโคตร มีความสุขสดใสร่าเริง ชีวิตดี
ไม่มีความกดดัน
ไม่มีเลยทุกอย่างคือ happiness แล้วทำไมแกถึงแบบว่าวันหนึ่งแกถึงมาทำ YouTube แล้วก็คิดคอนเทนต์ได้เก่งขนาดเนี้ย
ก็มันจะกูเนี่ยทะลึ่ง ชอบอุ้ม คิดจะทำอย่างอื่นต่อไหมนอกจาก YouTube อะ
ตอนนี้ยังคิดไม่ออก
ทำไม
เพราะไม่รู้จะทำอะไรดี อยากให้ทำอะไร
ไม่รู้อยากทำอะไรไหม
ขายขนมอย่างเดียวเลย
ไม่คิดว่าขายขนมแล้วมันจะไม่ขาดทุนหรอ
ไม่รู้ ยากมากเลยอ่ะ
แปลก
เครียด
ไม่ใช่ คอนเทนต์เหรอวะ
ทำงาน
เสื้อมัน2 ชิ้นใช่ไหม2 ชิ้นน่ะ
เขาต้อง2 ชิ้นเหมือนกันเหรอ
ก็ตอบผิดอ่ะ
จะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ไม่ถอดแหวนนะ
accessory ไม่เกี่ยว
เกี่ยวแกบอกว่าเกี่ยว
เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยว แค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
เชื่อให้กูใส่ไปเยอะเลย
ถอดแล้วนะ
ถอดเลย
ทัด
แกชอบวงเกาหลีปะ
แกกลัวอะไรบ้างในชีวิต
ชอบวงเกาหลีปะ
วงเกาหลี
รู้จักวงอะไรบ้าง
รู้จักวงแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์
เต็มเต็มแบ็คพิง
แบ็คพิงค์อีเยเอเลีย
ถอด
โอ๊ยจะหมดแล้วนะ
กี่ชั้นเลยกี่ชั้น
ไม่บอก
โอ้โห หลังคอมันตุย
นอกจากจิ้งจกแกกลัวอะไรอีกที่เป็นสัตว์แบบ
เสือ
เหมือนกันแกกลัวเสือกับจิ้งจกแค่สองอย่างเองเหรอ
ใช่ตอนเด็กเคยมีประวัติไงคนเขาเคยปัด
ปัดอะไร
นั่นแหละไอตัวนั่นแหละไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย มาโดนหน้ากู ชื่อเล่นแกชื่อแรกชื่ออะไร
แม่เขาอะเคยตั้งชื่อเขาชื่อหนึ่ง
ชื่อ
แล้วป้าบอกว่าไม่อยากให้ชื่อนั้นก็เลยเปลี่ยนมันเป็นน้ำหนึ่งค่ะทุกคนเขาก็เลยชื่อน้ำหนึ่งวันนี้เป็นชื่อของกินอย่างหนึ่ง
อะไร เออชื่อนั้นชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร เอาชื่ออะไรอะ
ที่นาชิไม่ชอบกิน
คืออะไร
ฉันไม่บอกเพราะมันคืออันนี้ อันนี้คืออันนี้
คนอื่นเรียกแกว่าอะไรมั้งที่ไม่ใช่ชื่อจริง
เจ้าหญิง
อะไร
นางฟ้า
อะไร
คนสวย
อุ้ยหลงเสียงเหลือเกินนะชื่ออะไรบ้างตอบก่อน
แกไม่ชอบจิ้งจกเพราะอะไรไม่ชอบเสือเพราะอะไรไม่ชอบจระเข้เพราะอะไร
ไม่ตอบก่อน ตอบก่อน
ไม่บอกมาทีละอันอยากรู้
จระเข้ก็ไม่ชอบมันกัด
เอ้ย
เสือก็ไม่ชอบมันดุ
แล้วชีวิตนี้แกเคยแบบว่าเจอเหตุการณ์แบบว่าจิ้งจกเกาะหน้าหลายครั้งปะ
ไม่
แล้วทำไมแกถึงกลัวจิ้งจกขนาดนั้น
ก็กลัวมันฝังใจไงตอนนี้เหมือนมันเกาะหัวกูอยู่เนี่ย มีคนชื่อเรียกชื่อแกว่าอะไรบ้าง
สุดสวย
ไม่เอาชื่อเล่นอะ
น้ำหนึ่ง
แล้ว
อาจูม่า
ชื่อเก่า อาจุมมาอาจุมมา
ไม่ใช่ลูกเกดเหรอ ติด ติด ติด
ไม่ว่าติดตีมึงใส่ชุดข้างในเป็นก้อนเลยเนี่ย ร่างกายกำยำนะช่วงนี้ฟิตเนสเยอะเหรอ
แกเคยประสบการณ์กับจิ้งจกไงบ้าง
ก็คือไอ้ตัวเนี้ยกระเด็นเข้าหน้ากู ไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันแบบมาอยู่ใกล้กูก็กลัวไอ้ตัวเนี้ยบางทีอ่ะพี่เลี้ยงกูตอนเด็กอ่ะคนงานในบ้านเขาชอบจับมาแกล้งกูสีที่ไม่ชอบคืออะไร
เขียว
กับ
เหลือง
ลุงมีกี่สี
ในอดีตนะคะลุงอ่ะเขาบอกว่ามันมีทั้งหมด5สีแต่ต่อมานะคะเขาเพิ่มเป็น6และ7
แล้วมีสีอะไรบ้างล่ะคนเดียวก็อยากรู้สีอะไรบ้างไม่มาบอกกี่สี
Purple blue light blue
ภาษาไทยนี่ภาษาไทย
No, I speak only English okay
ไม่ได้ที่โกงไล่เลย7สีนะมีสีอะไรบ้าง
Purple purple purple
ลุงมีสีอะไรบ้าง
อยากฟังไหม
ไม่แล้ว
สีมังคุด
สีไม่ใช่ผลไม้
ใช่แต่เป็นสีเดียวกับมังคุดไง
อ่ะสีอะไร
สีน้ำทะเล
ไม่ได้ขี้โกงอ่ะ
สีท้องฟ้า สีต้นไม้ สีเขียว
จิ้งจก
น้ำเงิน
ชมพูเว้ย
แล้วไม่อยู่ในสีรุ้งได้ไงอ่ะ
อ้าวฉันหลอกให้แกตอบไง
พี่ถอดแล้วนะ
ไป หนึ่ง
ติด ติด หมดแล้วอ่ะจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ไม่เหลือบ้านอะไรหลังเป็นก้อนเลย
ไหนลองบอกอาชีพที่แกฝัน5อัน
นักบินอวกาศท็อปกันธานอสไอรอนแมน
ทำไมดูเพอเจอร์ทัศพ่อแม่ฝันว่าให้แกเป็นอะไร
ต่อ หมา
ทัศดี อาชีพมา
วิศวะ
ถ้าไม่แกถึงไม่เป็นวิศวะ
ก็ไม่อยากเป็นช่อง อีพิกไทม์นักแสดงเขามีสองคนนะผู้ชายชื่ออะไร
เอกกี้
เอกผสมชื่อจริงอะเร็ว
เขาชื่อเอกกี้
ผู้หญิงที่อยู่กับรายการเขาอะเขาชอบเรียกเอกว่าอะไร
เอกเก้
ไม่ใช่ หมออ้าว YouTube เหรอ
มันถามว่าอะไรบ้างวะ
เอกชื่ออะไร
อ๋อ
เอกชื่ออะไร
ทับ บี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 
ผิด ต่อทับทิม
กินเยอะเกินอ่ะ
ถอด
พัด
ไปที่กางเกงตัวนี้
ไม่หมดแล้วอ่ะ ให้เหลืออะไรอีกอ่ะ
นี่โอ้ค่อยโล่งขึ้นหน่อย อึดอัด ถอด
เอ๊ะชอบวิววะ
ถอด มาให้เราทำให้เกมมันตื่นเต้นขึ้นเราไม่คิดเยอะแล้วเราใช้เวลาตอบแค่3 วินาทีเท่านั้น
โอเค
นับ1 3ยังไม่ตอบถอดตอนเด็กแกเคยดูการ์ตูนอะไรบ้าง
โดเรมีไฟ มีฉายาว่าอะไร
ไอ้หล่อน้อยกว่าทัด
ไม่ใช่เอาฉายา
ไปกินตับ
ไม่ใช่ เขาเป็นผู้อะไร
ผู้ชาย
ไม่เขาชอบช่วยเขาชอบช่วยเหลือเขาเป็นผู้อะไร
ผู้หญิง อ๋อ ไม่พูดหรอกขนาดนั้นแต่มันเนียนเทราบี้มีกี่ตัว
สี่
อะไรบ้าง
มูมูปุ๊กปิ๊กกระดุกกระดิกแล้วก็โฮโฮ
ไม่ใช่แล้ว
พัด
มาจากเรื่องอะไรไม่ใช่มาจากเรื่องอะไร
มาจากเรื่องหนูน้อยน่ารักโดเรมี
ตัวละครอะไร
ก็ใช่ไงปุ๊กปิ๊กกระดุกกระดิกมูมู
ไม่กูให้ตอบเรื่องเทราบี้อันนั้นมันชื่อเรื่องอะไร
หนูน้อยน่ารักโดเรมี
ไม่ให้ตอบเรื่องอะไร
ปุ๊กปิ๊ก
ไม่ให้ตอบเรื่องเทราบี้
พัด
ตอบมาเทราบี้มีกี่ตัว
ไฟมีฉายาว่าอะไรบ้าง
เทราบี้มีตัวอะไรบ้าง
เหลืองแดงม่วงเขียว
ชื่อ
ปุ๊กปิ๊กกระดุกกระดิก
ไม่ใช่
ไฟมีฉายาว่าอะไร
ไปกินตับ
ไม่ใช่
ไปงดเหล้าเข้าพรรษา
เอาฉายาจริงๆของเขาไปดิ
ไปเก๋ การ์ตูนเนี่ยเทราบี้เอาชื่อแต่ละตัวมา
เขาจำชื่อไม่ได้อะเขาจำได้แค่ตัวหน้า
เนี่ยแล้วมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
มันเรื่อง
หนึ่ง
พระอาทิตย์ขำอยู่บนฟ้า
ชื่อเรื่อง เทเลบี้มันชื่อเรื่องว่าอะไรชื่อเต็มมันอ่ะ
เอ้า ก็ชื่อนั้นไงที่แกพูดอ่ะ
ไม่ใช่ชื่อเต็มมัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
มันไม่ใช่เทเลบี้มันชื่ออะไรอีก
คราวนี้เขาไม่รู้จริง
เดามา
อ๋อ
ขึ้นต้นด้วยเท
เทเลทับบี้เทเลทับบี้
โดนคำว่าบี้
อุ้ย หมดแล้วนะ นี่ไม่ใช่ตอนมา ปกติช่อง YouTube ที่แกดู5ช่อง
Oppa ชี Ajumma Nammy OCHYMYDOM Oppa Thuchy Oppa Thuchy
ชื่อช่องไปชื่ออะไร
เที่ยนี่ว่าโดนหนึ่ง บ้านเรามีรถกี่คัน
บ้านเราตอนนี้เหลือ สอง
คันไหนหายไป
ส้ม
ชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้
ประตูชื่อรุ่นมาอะไร
ไม่รู้เลยไม่เคยรู้เรื่องรถเลย
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ ลัมโบกินี
ประตูเมื่อกี้
เรามีทีมงานกี่คน
10 คน
นิสัยเป็นไงบ้าง
สติสตางค์ไม่มี แดกเดียวให้ขนมเท่าไหร่แดกหมด อ๋อ โอเคเท่าไหร่หนึ่ง
ที
ทีอะไรหนึ่ง สอง
อีลอนมัส อีลอนมัส
ไม่อีลอนอะไร
ยี่ห้อเขา
ยี่ห้ออะไร
เอาจำไม่ได้อีลอนมัสทำไมพี่ตรงไหนอะ
หนึ่ง ยี่ห้อ Editor ไอ้เชี่ยเขาว่าทีมงานเหรอ
ฮะ เทสลา
ไอ้เชี่ยรู้ได้ไงวะ
เย้ เราถูกแล้ว ปกติชีวิตแกจะชอบอยู่ไหนมากสุด
ใช่เหรออยู่บนรถ
ทำไมแกชอบอยู่บนรถอ่ะ
ชอบขับรถ
แล้วนอกจากรถแกชอบอยู่ไหนบ้างอ่ะ
ชอบอยู่แต่ในรถ
ทำไมอ่ะแกรู้สึกว่ารถมันเป็นไง
ก็ฉันชอบรถอะอาหารเสริมที่แกกินอะมันช่วยอะไร
สวย
เพราะมันสวยเพราะอะไร
เพราะมันเดย์แล้วสตูนู้นอ่ะ มีอะไรปะ
มีผี
แล้วสตูนู้นจริงๆแล้วอ่ะมันเคยเป็นอะไรมาก่อน
เป็นที่ดินเปล่า น่าจะมีคนตายเรื่อย
อ่า
พอเขาจะก่อสร้างอาหารเสริมเราเอาตะเขียกินแล้วมันช่วยอะไรบ้าง
สวยไง
เพราะอะไรเพราะมันเพิ่มอะไร
เพิ่ม คอลลาเจนพัด คือ ทำไมแกถึงจะซื้อที่นี่ทำไมแก
ชอบ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ทำเลมันดี
ทันรู้สึกว่ามันเป็นบ้านปลายชีวิตทันเลยปะ
ไม่
อ้าว
กูจะซื้ออีกหลายๆหลังเลย
อะไรทำให้ทัดเห็นเรารู้สึกปิ๊งในที่เนี้ย
เซลล์ สวย
เซลล์ผู้ชาย
อ๋อก่อนแกเคยกินอะไรบ้างก่อนกินอาหารเสริม
ขี้
เต็มเต็ม
ใช่เหรอ
ขี้เต็มเต็ม
ไม่
ถอดมา คำตอบคือบ้าน กระจอก
โอ๊ยมันหมดแล้วอ่ะใจขอโทษอะไรเยอะแยะ
ถอด หมดเวลาแล้วเกมหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตัดสินเลย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองนับกันนะคะว่าที่ถอดไปทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชิ้น
ของพี่ทัศน์ทั้งหมด10ชิ้นค่ะส่วนของพี่น้ำหนึ่ง19ชิ้น19ชิ้น19ชิ้น
ทำไมฉันมันเยอะขนาดนั้น
แกกาไงไม่ใช่เหลือตั้งหลายชั้น
แต่เขาต้องไปฝึก skill นี้กับทีมงานค่ะทุกคนเขาเชื่อว่าทีมงานสอนเขาได้
นี่ ดูเหลือตั้งหลายชิ้น นี่ยังไม่ถอดเลย ยังไม่ถอด ยังไม่ถอดเลย
เฮ้ย
ยังไม่ถอด
มีอะไรมาได้ไง
ยังไม่ถอดเลยดิ
ไหน
เฮ้ยมี
นี่อยู่เนี่ย
จริง
เอาดีๆ
มี กางเกงใน นี่
ไม่ได้ฉัน
คนดูดูแกแก้ผ้าเลยดิ
นั่นเลย หัวซักกว่าเซ็งเลยทุกคน
แหมกะจะเอากูมาแก้ผ้า แหม
มันยากจริงๆนะทุกคนมาเล่นเขารู้สึกว่าเขาหลอกล่อทัดไม่เก่งอ่ะทุกคนทัด เซียน
ไม่ใช่ฉันเป็นพวก IQ กับ EQ สูง
ฉันล่ะ
เอาก็ตรงข้ามกับฉันไง ฉัน IQ สูงแกต้อง IQ ต่ำ แรมฉันเยอะแกต้องแรมน้อย ฉันฉลาดแกก็โง่
ไม่ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปฝึกมาใหม่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เราเนี่ยมาทำคลิปอะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่วยด้วยนะคะบ๊ายบายเอาจริงฉันเดาง่ายขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้
ไม่ได้ง่าย แต่มันโง่